สุดเลยใช่ไหมสามก็ ใช่ครับแถวบน ก็จะมีแถว
คะเราก็ทำปลาหวานตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้มี
อ่าผมมูฮัมหมัดซอเร่เดงครับ อ่าปัจจุบันเป็นช่างภาพอิสระ และก็เป็นสมาชิกอบตหมู่สามกรือเซะนะครับ อ่าผมเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นคนกรือเซะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าทั้งพ่อและก็แม่เนี่ยเป็นคนกรือเซะทั้งสองคนเลยครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องราวที่เราโตขึ้นมาเนาะที่รอบ พูดง่ายๆคือรอบรั้วมัสยิดกรือเซะเนาะคือมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะที่เราได้รับฟังมาเพราะว่า ในรุ่นของผมเองเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องราวที่ ที่ถูกเล่าส่งต่อมาจาก ผู้เฒ่าผู้แก่ ในหลายแง่มุมทางด้านแบบมุมที่เป็น เรื่องเล่าปรัมปราแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่อ้างอิงมาจากนักประวัติศาสตร์หรือมีหลักฐานเป็นตัวหนังสือขึ้นมาเกี่ยวกับมัสยิดกรือเซะก็ถือว่า ได้รับรู้ หลายๆด้านเรื่องราวเกี่ยวกับ พื้นที่กรือเซะแล้วก็พื้น ตัวมัสยิดเองด้วยครับ ผมว่าส่วน พื้นที่กรือเซะเองเนี่ย ถ้าถ้าคนที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์เองอย่างอย่างผมเนี่ยผมชอบเรื่องประวัติศาสตร์ ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับผมรู้สึก ภูมิใจนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยครั้งหนึ่ง คนกรือเซะก็ก็เคยเป็นเมือง เมืองท่าสำคัญหรือเป็นเมืองของ ปัตตานี ที่สำคัญมากครั้งหนึ่งในอดีต เราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นพื้นที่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 สำคัญแล้วก็ เป็นที่ตั้งของหลายๆสิ่งด้านประวัติศาสตร์ที่สำคัญของมาลายูปัตตานีเราด้วยครับก็เลยรู้สึกว่า ภูมิใจที่เราได้ได้เกิดมามาบนผืนแผ่นดิน กรือเซะ อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องปัตตานีเกี่ยวกับเมืองท่าเนี่ยก็มีเรื่องเล่าหลายๆหลายๆเรื่องนะครับที่ที่เราได้สัมผัสจาก คนเฒ่าคนแก่ที่เล่าถึง แม่น้ำกระเซะที่เชื่อมโยง ไปยังแม่น้ำปาเระแล้วก็เชื่อมโยงไปยัง แม่น้ำส่วนต่างๆที่ปัจจุบันเองก็ถูกฝังไปไปไปหลายสายเหมือนกันเนาะ เราก็ ก็ก็นึกภาพไม่ออกว่าในอดีตเนี่ย แม่น้ำที่คนเฒ่าคนแก่เล่าเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่เคยเล่านะว่า แม่น้ำกระเซะที่เราเห็นว่ามันแคบณปัจจุบันเนี่ยในอดีตเนี่ย มันมีเรือลำใหญ่เรียกชาวบ้านเรียกว่า ฟาวเรดา ฟาวเรดาอะไรสักอย่างเนี่ยคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าลักษณะของมันเป็นยังไงแต่เขาบอกว่ามันใหญ่มากซึ่งสามารถแล่นเข้าสู่แม่น้ำกระเซะได้ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเรามองไม่ออกไงว่าแม่น้ำแคบขนาดนี้เรือลำใหญ่มันเข้าได้ขนาดไหน
โดยสรุปแล้วเนี่ยปัตตานีที่มีศูนย์กลางอยู่ในบริเวณกรือเซะในปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มขึ้นในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบห้า เริ่มขึ้นมาจากการที่มีชุมชน ชาวประมงเข้ามาอยู่อาศัยก่อน หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมี ราชวงศ์หรือว่าพวกกษัตริย์เนี่ยตามเข้ามานะปกครองครอบครองพื้นที่ตรงนี้นะซึ่งราชวงศ์แรกที่เข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่แห่งนี้ก็คือราชวงศ์ศรีวังสา นำโดยมีปฐมกษัตริย์ก็คือพญาอินทิรานะจากหลักฐานทางด้านเอกสารเนี่ยก็คือเป็นพญาอินทิรา หลังจากนั้นเนี่ยด้วยสาเหตุบางประการนะทำให้พระองค์เนี่ยเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็เปลี่ยนพระนามเป็น สุลต่านอิสมาเอลชาห์นะหลังจากนั้นเนี่ยการสืบสันตติวงศ์เนี่ยมันก็ดำเนินไปจนกระทั่ง จนกระทั่งประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบหก เราพบว่าการสืบ สืบราชสมบัติเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงที่มันไม่มีผู้ชายที่จะมาสืบราชสมบัติได้ ดังนั้นเนี่ย พวกขุนนางก็เลยเลือกเอาผู้หญิงขึ้นมาเป็นเป็นกษัตริย์นะซึ่งเราก็คือ เรียกว่ารายานะก็มีทั้งหมด สี่ พระองค์ด้วยกันก็คือรายาฮิเยา รายาบีรู รายาอูงู แล้วก็องค์สุดท้ายคือรายากูนิง รายากูนิงเนี่ยถือได้เป็นนอกจากจะเป็นกษัตริย์ผู้หญิงองค์สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ศรีวังสาด้วย เพราะหลังจากนั้นเนี่ย ท่านก็อพยพไปที่ปาหังแล้วก็สิ้นพระชนม์ระหว่างทาง แล้วก็ พวกขุนนางเนี่ยก็เลยเลือกเอา กษัตริย์ จากราชวงศ์ ราชวงศ์กาลันตันเข้ามา เข้ามาปกครองปัตตานี ดังนั้นเนี่ย ก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ศรีวังสาแล้วก็เริ่มต้นเป็นราชวงศ์กาลันตันไป ทีนี้เนี่ย ราชวงศ์กาลันตันเนี่ยก็ปกครองปัตตานีมาจนกระทั่ง เออจนกระทั่งมีปัญหากับสยาม เพราะตอนนั้นเนี่ยสยามก็ รบกับพม่าแล้วก็ แล้วก็แพ้ นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยสยามก็ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาโดยการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่กรุงเทพนะหลังจากที่สถานภาพทางการเมืองของของสยามเนี่ยมันเริ่มที่จะมั่นคงขึ้น เขาก็เลยพยายามทวงคืนอำนาจเก่าๆในสมัยอยุธยานะเขาก็เลยกลับมารบกับปัตตานีนะแต่คราวนี้ปัตตานีแพ้นะพอปัตตานีแพ้เนี่ยนะ สยามก็เข้ามาครอบครองปัตตานีแล้วก็พยายาม แต่ช่วงใช้ความพยายามไม่ได้ ช่วงนั้นเนี่ยก็คือปัตตานีเนี่ยก็มีเกิดความวุ่นวายขึ้นนะเขาก็เลยทางทางสยามเนี่ยก็เลยแบ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นเจ็ดหัวเมืองเราเรียกเราเรียกช่วงระยะเวลานั้นว่าเออช่วงเจ็ดหัวเมืองนะก็คือการที่สยามเนี่ยพยายามที่จะแบ่งแยกแล้วก็ปกครองดังนั้นแต่ละหัวเมืองก็จะมีเจ้าเมืองปกครองอยู่ดังนั้นเจ้าเมืองทั้งเจ็ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะ เขาไม่ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันดังนั้นเนี่ยบางคนก็เห็นด้วยกับสยามบางคนก็เห็นด้วยกับกับคนในท้องที่หรือว่าอะไรเงี้ยนะดังนั้นมันก็เป็นลักษณะของการแบ่งแยกเพื่อปกครองนะหลังจากนั้นเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมณฑลปัตตานีในสมัยประมาณรัชกาลที่หกนะหลังจากนั้นก็ถือว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นจังหวัดปัตตานีแยกเป็นจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสถือเป็นจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ปัตตานี จริงๆแล้วเนี่ยเมืองท่าของปัตตานีเนี่ยนะเรามีหลักฐานการ การซื้อขายการค้าขายกันเนี่ยนะตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ประมาณคริสตศตวรรษที่สิบสองด้วยซ้ำไปตั้งแต่ก่อนราชวงศ์ศรีวังษาเข้ามาด้วยนะอืมแต่ว่ามันมาพีคสุดๆเนี่ยคือช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่สิบห้ามันไม่ใช่พีคจากตัวของปัตตานีเองแต่มันมาจากบริบทของโลกช่วงระยะเวลานั้นที่ตะวันตกเนี่ยเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะทีนี้เนี่ยพอตะวันตกมันเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อที่จะหา สินค้าไปขายยังยุโรปเนี่ยนะแล้วก็เข้ามาเข้ามาหลายชาติมากนะดังนั้นเนี่ย ปัตตานีในฐานะของการเป็นเมืองท่านะมันก็เลยสามารถ สามารถเซิร์ฟ พวกกลุ่มพ่อค้าที่มาจากยุโรปได้นะดังนั้นเนี่ยถามว่ามันมันมีความเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนเจริญรุ่งเรืองขนาดที่ว่า เอ่อ เอกสารโบราณของยุโรปหลายชาตินะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ โปรตุเกส ฮอลันดา ก็พูดถึงปัตตานีพูดถึงการเข้ามาของปัตตานีนะนี่ทางด้านฝั่งตะวันตกทางด้านฝั่งตะวันออกเนี่ยก็อย่างเช่นริวกิวญี่ปุ่น เนี่ยพวกเนี้ย นะก็พูดถึงปัตตานีด้วยเช่นเดียวกันจีนก็พูดถึงปัตตานีด้วยเช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ย ปัตตานีเนี่ยในฐานะของการเป็นเมืองท่าใช้คำว่าเมืองท่าธรรมดาไม่ได้ด้วยเอาจริงๆนะปัตตานีต้องใช้คำว่าเมืองท่านานาชาติและจริงๆแล้วเนี่ยในความเห็นส่วนตัวเนี่ยปัตตานีมันไม่ได้เป็นแค่เมืองท่านานาชาติ ปัตตานีเนี่ยมันเป็นสถานีการค้าขนาดใหญ่มากเพราะว่าปัตตานีมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เมืองท่าที่คนเข้ามาแล้วก็ซื้อของกลับไปอ่ะนะแต่ว่าปัตตานีมีทุกอย่างที่คุณต้องการเพราะว่าปัตตานีเนี่ย ใน หลักฐานทางเอกสารเนี่ยปรากฏไว้ชัดมากเขาบอกเลยบอกว่าปัตตานีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ผลิตของพวกนี้ขึ้นมาเองนะแต่ว่าผลิตแต่ว่าปัตตานีเนี่ยสามารถนำเข้าของพวกนี้มาเพื่อที่จะสามารถเซิร์ฟพวกพ่อค้าต่างๆพวกนี้ได้ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงว่าปัตตานีเนี่ย มีเครือข่ายทางการค้าทั้งในแล้วก็นอกมาก
ยิ่งยิ่งเป็นเรื่องแม่น้ำเรื่องท่าเพราะว่าเท่าที่เราศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็คำบอกเล่าของคนในอดีตเนี่ย ปัตตานีเองเนี่ยมีความเจริญก็เพราะเมืองท่าเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับเรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในใน จากที่คุณตานะคุณตาเป็นคนชอบเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนที่เขาเด็กๆอ่ะเขาชอบไปดูเรือที่จอดอยู่ในอ่าวปัตตานีเนี่ย หลายสิบลำเลย เป็นเรือสำเภาหลายสิบลำซึ่งเราก็นึกไม่ออกว่าเรือสำเภาลำใหญ่ๆเนาะมาจอดอยู่ในอ่าวปัตตานีเนี่ยณปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ย หลายหลายสิบลำเนี่ยมันมันมีสภาพเป็นยังไงคือมองไม่ออกจริงๆแต่ว่าจากที่เขาเล่าเนี่ยรู้สึกถ้าเราจินตนาการเหมือนอย่างหนังที่เราเคยดูเนี่ยมัน มันอลังการมากเลยนะเรือสำเภาลำใหญ่ๆที่มาจอดในอ่าวปัตตานี ก็เลยก็เลยนึกถึงเรื่องประวัติศาสตร์ที่เล่าถึงว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ปัตตานีเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่าสำคัญที่ส่งออกแล้วก็นำเข้าแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยระหว่าง เอเชียกันเองในแถบเอเชียปัจจุบันเนี่ย แล้วก็กับยุโรปเนี่ยนะ อังกฤษฮอลันดาอะไรแล้วก็โปรตุเกสอะไรพวกนี้ที่ที่นำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกับ ที่นี่ครับถึงขั้นครั้งหนึ่งอ่ะเคยมีเคยเคยพบตอนที่ อ่านหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยยังเคลมว่า ท่าเรือของปัตตานีเนี่ยถือว่าเป็นท่าเรือพี่น้องกับญี่ปุ่นเลยนะเนื่องจากว่ามีการขนส่งสินค้ามาบ่อย
หลักฐานเชิงประจักษ์ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะก็คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีการขุดค้นที่ บริเวณอำเภอบานาแถวตันหยงลูโละเนี่ยนะฮะก็ ถ้าคุณไปเดินแถวตันหยงลูโละตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะเป็นนากุ้งซะส่วนใหญ่แล้วก็นากุ้งเนี่ยเขาจะต้องทำขอบของนากุ้งเนาะ ทีนี้เนี่ยขอบตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะขุดเอาดินตรงนั้นเนี่ย ตลบขึ้นมานะเราก็จะมองเห็นคุณไปเดินได้เลยมันก็จะมีพวกเศษภาชนะดินเผาเต็มไปหมดเลยนะการขุดค้นที่บานาของพี่ที่เกิดขึ้นประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะปีคศสองพันสิบเจ็ดเนี่ยนะเอ่อเป็นการขุดค้นทางโบราณคดีเพื่อที่จะดูกิจกรรมทางการค้าปรากฏว่าเราขุดหลุมขนาด สามคูณสาม เมตร สองหลุมด้วยกันนะเราพบเศษภาชนะดินเผาทั้งในแล้วก็นอกประเทศประมาณแสนกว่าชิ้นเศษภาชนะดินเผา นะซึ่งแสดงตรงนี้มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนมากเลยว่า ปัตตานีเนี่ยนะมันเป็นสถานที่ในการที่จะรองรับ กลุ่มของพวกพ่อค้าต่างๆที่มาจากทั้งตะวันออกแล้วก็ตะวันตก อืม เนี่ยหลักฐานทางโบราณคดีตรงนี้เนี่ยเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างแท้จริงที่แสดงให้เห็นถึงว่าปัตตานีเนี่ยมันเป็นเมืองท่าการค้าที่เจริญรุ่งเรืองมากในยุคนั้น พอดีเป็นงานเป็นอาจารย์ทางด้านโบราณคดีเราก็เลย ศึกษาสำรวจแล้วก็ขุดค้นงาน ที่ทำการขุดค้นไปแล้วเนี่ยก็คือในเขตบริเวณอำเภอบานาอย่างที่บอกบานาแล้วก็แถวตันหยงลูโละนะฮะแล้วก็ พบหลักฐานประเภทเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเป็นพบหลักฐานประเภทเศษภาชนะดินเผานะซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงกิจกรรมทางการค้าของปัตตานีเนี่ยจริงๆนะในประวัติศาสตร์เนี่ยปัตตานีเนี่ยพีคในเรื่องการค้าแค่ช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเท่านั้นเองนะนะแต่ว่าหลักฐานที่มันพบเจอเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าโอ้โหแบบช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็เถอะแต่เป็นช่วงที่แบบว่าคนเข้ามาหลากหลายมากๆนะหลักฐานทางด้านเอกสารเนี่ยมันก็บอกเลยว่าโปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติแรกที่เข้ามาแล้วขอตั้ง โกดังสินค้า โรงสินค้าโรงสินค้าเพื่อที่เก็บสินค้าเพื่อที่จะเอาไว้ค้าขายหลังจากนั้นฮอลันดาเข้ามาบ้างเนี่ยขอเข้ามาบ้างนะช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานก็เถอะจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากสาเหตุมาจากปัตตานีอย่างเดียวแต่มันมาจากบริบทของโลกช่วงระยะเวลานั้นด้วยว่ามันเกิดเอ่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นนะแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งของปัตตานีเนี่ยมันเคยเจริญขึ้นจริงๆเจริญขึ้นมากด้วย ต้องบอกก่อนนะว่าการเรียนประวัติศาสตร์เนี่ย มันไม่ใช่เรียนเพื่อการท่องจำเราเอาข้อมูล ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ต่างประเทศเอกสารที่ในประเทศหรือว่าแม้แต่หลักฐานประเภทอื่นๆเนี่ยมาใช้เนี่ยนะเพื่อ เราที่จะสามารถ นำข้อมูลตรงนี้มาถกเถียงหาความจริงกันได้เราเรียนประวัติศาสตร์เพื่อเราเรียนรู้อดีตที่ผ่านมาว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้ามันเป็นสิ่งผิดพลาดมันผิดพลาดจากอะไรมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยนะมันเป็นเหตุการณ์ที่คนในปัจจุบันอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีอาจเป็นสิ่งที่แย่หรือว่าพวกนี้ดังนั้นเนี่ยการเรียนประวัติศาสตร์มันจึงเป็นการเรียนเพื่อที่จะทบทวนสิ่งที่สิ่งที่บรรพบุรุษของเราเคยทำในอดีตมาแล้วนะดังนั้น การเรียนประวัติศาสตร์มันไม่ใช่การท่องจำนะดังนั้นถ้าถามว่าเฮ้ยเราจะสามารถเอาประวัติศาสตร์ตัวนี้มาใช้ยังไงได้บ้างนะอย่างน้อย การเรียนประวัติศาสตร์คุณต้องสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะและสามารถนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาถกเถียงกันได้มันไม่มีประวัติศาสตร์ที่ไหนที่แบบจะถูกต้องเสมอ มันอาจจะถูกต้องในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่หลังจากนั้นเมื่อเราพบหลักฐานอะไรใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหลักฐานทางโบราณคดีหรือหลักฐานทางด้านเอกสารใหม่ๆขึ้นมาคุณสามารถล้มทฤษฎีเก่าได้หมด ดังนั้นเนี่ยการ ถึงได้บอกว่าการเรียนประวัติศาสตร์คุณต้องสามารถถกเถียงกันได้นะไม่ว่าจะเป็นชื่อบ้านนามเมืองชื่ออะไร ก่อนๆหรือแม้แต่ทฤษฎีอะไรเก่าๆดังนั้นการเรียนประวัติศาสตร์คือการเรียนรู้อดีตเรียนรู้อดีตเพื่อ เอามาทบทวนว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นยังไงมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วมันส่งผลกระทบยังไงให้กับ ให้กับในปัจจุบันนี้บ้าง
ตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิดกระเซะ นะครับ เป็นมัสยิด ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับคนมาลายูปัตตานี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเนื่องจากมัสยิด มัสยิดกรือเซะเนี่ยเป็นมัสยิดในวังเนาะถ้าในอดีตเนี่ย เขาเรียกว่ามัสยิดในวังเพราะว่าตั้งอยู่ที่ในรั้วพระราชวัง แล้วก็ ชื่อมัสยิดกรือเซะอีกชื่อหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่ามัสยิดปินตุกรบัน เนื่องจากอยู่ใกล้ประตูซุ้ม นะครับของวังในอดีตด้วย มัสยิดกรือเซะเนี่ยถือว่าเป็นมัสยิดหลังแรกเนาะ ที่ ที่ถือว่าเป็น มัสยิดที่สร้างด้วยปูน เนื่องจากในอดีตเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมัสยิดหรือว่าสุเหร่าที่เรารู้จักกันเนี่ยจะทำด้วยไม้เนื่องจากคนมาลายูในอดีตเนาะ สิ่งก่อสร้างทุกอย่างเป็นไม้มัสยิดกรือเซะตรงนี้เป็นมัสยิดหลังแรกที่ ที่เป็นปูนที่สร้างขึ้นมา แล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ เนื่องจากโดยความสำคัญเนาะแล้วก็ ถือว่าเป็นเป็นสถาน ศาสนสถานเนี่ยหรือว่าอาคาร ที่หลงเหลืออยู่ไม่กี่อาคารตั้งแต่ยุคของปัตตานีรุ่งเรืองในอดีต จึงทำให้ณปัจจุบันเนี่ยก็มีคนมาเยี่ยมเยียน เยอะแยะนะครับถ้าหากว่าใครผ่านมาปัตตานีเนี่ยก็ต้องมา ที่มัสยิดกรือเซะนะครับหลาย อย่างปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนมาเลเซียซะส่วนใหญ่เนาะเพราะเขาถือว่าการได้มาเหยียบที่มัสยิดกรือเซะหรือว่าได้มาละหมาดสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นความบารอกัตเนื่องจากเป็นมัสยิดโบราณเก่าแก่แล้วก็เป็นมัสยิด ที่คู่กับวังของปัตตานีในอดีตด้วย ถ้าณปัจจุบันเนี่ยก็หลักๆแล้วก็กลายเป็นศาสนสถานเนาะกลายเป็นที่ละหมาดของคนในพื้นที่เองแล้วก็ คนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็นักท่องเที่ยวที่แวะเวียนกันกันมา โดยด้านจิตใจเนี่ย เชื่อว่าก็ยังเป็น จุดรวม จุดรวมของคนมาลายูปัตตานีณปัจจุบันด้วยเหมือนกันอย่างที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าเมื่อมีการเคลื่อนไหวหรือมีการคิดอย่างใดอย่างหนึ่งที่ร่วมกันเนี่ยเกี่ยวกับความเป็นมาลายูหรือความเป็นปัตตานีเนี่ย ก็ จะนึกถึงมัสยิดกรือเซะเป็นจุดแรกในการรวมตัวหรือว่าการจุดประกายหรือการแสดงจุดยืนอะไรบางอย่าง